เราทิ้งสิ่งที่มันเป็นโอกาสของเราไปเป็นวิกฤตทั้งหมดเลยวันนี้ต้องช่วยผมด้วยนะครับปล่อยผมสู้คนเดียวผมสู้ได้แน่นอน แต่ถ้าจะช่วยผมมันจะมันจะเสร็จเร็วขึ้น บางคนบอกไม่เห็นต้องปฏิวัติเลยไม่เห็นต้องทำอะไรก็แค่ง่ายนิดเดียวไม่ต้องมาพูดมากแก้ปัญหา เลอะเทอะ นะ แก้ง่ายนิดเดียวไปปลูกจิตสำนึกคนให้ได้มันปลูกง่ายมันปลูกผักชีเปล่าไอ้ปลูกจิตสำนึกเนี่ย
ก็อยากให้ วงจรเนี้ยมันเป็นวงจรที่เราหลุดพ้นให้เราก้าวไปสู่การเป็นประชาธิปไตยอย่างสมบูรณ์
ถ้ามีคนไม่ดี มันก็ทำให้มันหนักแผ่นดินมากกว่า มันมันจะจมลงไปเพราะไอ้คนไม่ดีเหล่านี้นะวันนี้ไม่ต้องมาพูดเรื่องประชาธิปไตยก็กำลังทำประชาธิปไตยให้ก็ทำไปดิก็เดินหน้าไปโน่น
ขณะนี้บ้านเมืองอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่าน ประเทศยังไม่เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ แต่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปแล้วบ้าง การประมูลคลื่นความถี่โทรคมนาคม หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์และ เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ผู้ประกอบการต้องแข่งขันเลือดสาดเคาะราคาข้ามวันข้ามคืนแตกต่างจากสมัยอ้างประชาธิปไตย สร้างรายได้เข้าแผ่นดินรวมกว่า สองแสนสามหมื่น ล้านบาท ดำเนินการยกเลิกโควต้าเสือกองสลากเปิดโอกาสให้ประชาชนรายย่อยซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลจากกองสลากเพื่อให้ขายราคาไม่เกิน แปดสิบ บาทยังสามารถที่จะมีกำไร ออกกฎหมายเก็บภาษีมรดกและภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างจากคนรวยๆหลังจากที่เคยเรียกร้องกันมาหลายสิบปีทุกยุคทุกสมัย กองทุนการออมแห่งชาติเปิดรับสมัครแรงงานนอกระบบเกษตรกรแม่บ้านผู้รับจ้างอิสระทั้งหลายชาวบ้านออมเงินส่วนหนึ่งรัฐบาลสมทบให้อีกส่วนหนึ่งแถมรับประกันผลตอบแทนเพื่อสร้างหลักประกันยามชราภาพ จ่ายเงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดสำหรับครอบครัวที่มีรายได้น้อย ออกคำสั่งคสช.เป็นหลักประกันให้ประชาชนได้เรียนฟรี สิบห้า ปีจากอนุบาลถึงม หก
สิทธิประโยชน์บัตรทอง ยกเลิกยกเลิกที่ไหนอะ เนี่ยมันจะโกหกได้แบบนี้เลยอะไรที่ทำให้เยอะแยะไปหมด แต่ไปจับผิดไอ้ที่ตัวเองไม่ทำอ่ะ นะ และอะไรที่เราทำใหม่ค้านทุกวัน ผมไม่รู้ค้านไปเพื่ออะไรนะ ค้านเพื่อกลับที่เดิมหรือค้านไปให้ทุกอย่างมันไม่ก้าวหน้าเพื่อทุกอย่างเขาจะได้ไป control ได้เหมือนเดิมหรือเปล่าประชาชนต้องเข้มแข็งด้วยตัวของท่านเอง
มีนโยบายปิดเหมืองทองคำทั่วประเทศ หลังเกิดปัญหารุนแรงในหลายพื้นที่ต่อเนื่องยาวนานกระทบสุขภาพอนามัยและสิ่งแวดล้อม มีกฎหมายอำนวยความสะดวกการอนุญาตของราชการบังคับให้ข้าราชการต้องทำตามขั้นตอนลดเงื่อนไขที่จะไปเรียกเงินทองจากประชาชน ชาวบ้านที่ถูกโกงค่าข้าวได้รับชำระหนี้และทยอยใช้เงินคืนธกส.ทยอยระบายข้าวสารทั้งข้าวเน่าข้าวดีประมูลขายจาก สิบแปด ล้านตันข้าวสารเหลือราว เก้าจุดห้า ล้านตัน เปิดเผยข้อมูลการระบายข้าวชัดเจนแตกต่างจากยุครัฐบาลก่อนยุตินโยบายประชานิยมล้างผลาญที่เกือบจะทำให้การคลังประเทศล่มจม
ผมจะไม่ยอมให้เกิดการทุจริตโดยเด็ดขาด ถ้ามีก็ต้องฟ้องร้องขึ้นมาผมก็จะเอาเข้ากระบวนการยุติธรรมผมมีหน้าที่เท่านั้นเป็นเรื่องของศาลยุติธรรมไปตัดสินเอา
มีการโยกย้ายข้าราชการที่ถูกสอบสวนเรื่องทุจริตจำนวนมากคดีอาญาทุจริตโกงกินต่างๆเดินไปตามกระบวนการยุติธรรมคดีใหญ่ๆระดับหมื่นล้านแสนล้านรัฐตั้งหลักต่อสู้คดีปกป้องผลประโยชน์แผ่นดิน เช่นคดีทุจริตจำนำข้าว คดีฟิลิปมอริสคดีสัมปทานมือถือคดีโทเว คดีคลองด่านคดีไอทีวีเป็นต้น อดีตนักการเมืองข้าราชการผู้มีอิทธิพลคนทำผิดกฎหมายแกนนำม็อบที่ใช้ความรุนแรงทยอยเดินเข้าคุกเข้าตารางตามคำพิพากษาของศาลไม่ก็หนีหัวซุกหัวซุนขบวนการจาบจ้วงเบื้องสูงวงแตก
กูถึงออกมาจากขบวนการพวกมึงไงกูถึงไม่อยากทำคลิปร่วมกับพวกมึงอีกนะเพราะพวกมึงมันหลอกลวง
กองกำลังติดอาวุธถูกจับถูกดำเนินคดีต่างจากก่อนรัฐประหารที่ประชาชนผู้ชุมนุมถูกลอบฆ่าด้วยอาวุธสงคราม
อย่าไปสร้างความขัดแย้งอย่าไปคล้อยตามอย่าไปทั้งสิ้นเพราะว่ามันไม่ติด ผมไม่อยากจะบอกว่ามันไม่ไม่ไม่ได้หวังดีกับเรามากนักหรอกนะ แต่ผมก็ไม่ได้อวดอ้างว่าผมพวกผมเข้ามาผมรักชาติอยู่คนเดียวไม่ใช่แต่แผ่นดินนี้พวกผมสละชีวิตไว้ รักษาไว้ท่าน ผมให้ใครทำลายไม่ได้แค่นั้นเอง
มีการออกกฎหมายตั้งศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบใช้ระบบไต่สวนจัดการกับข้าราชการและคนโกงเด็ดขาดรวดเร็วแก้กฎหมายขันน็อตปราบโกงอุดช่องโหว่เรื่องอายุความ การติดตามยึดทรัพย์รับรองอำนาจหน้าที่พนักงานไต่สวนคดีของปปช.ตลอดจนการร่างรัฐธรรมนูญที่ห้ามคนโกงเข้ามาเล่นการเมือง มีการแก้ไขปัญหามาตรฐานหน่วยงานดูแลความปลอดภัยการบินจัดการกับปัญหาการประมงผิดกฎหมายประมงล้างผลาญ และสะสางปัญหาค้ามนุษย์ที่หมักหมมสะสมมานานมีการดำเนินคดีกับคนมีสีระดับสูงล่าสุดสหรัฐอเมริกาปรับระดับสถานการณ์ค้ามนุษย์ของประเทศไทยให้ดีขึ้นจากที่เคยถูกลดลงไปอยู่บัญชี tier สามเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งครั้งนั้นถูกปรับลดจากผลการดำเนินการระหว่างเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก่อนรัฐประหารมาครั้งนี้ไทยกลับขึ้นไปอยู่ระดับบัญชี tier สองที่ต้องจับตามองนับว่าดีขึ้น
คือผมก็บอกแล้วว่าเราทำเต็มที่นะครับเราไม่ได้หวังว่าเราจะได้ tier สองหรืออะไรนะครับแต่เราก็จะต้องทำให้ดีกว่าเดิมแหละนะชมเชยข้าราชการเขาบ้างนะครับข้าราชการที่เขาดูแลเรื่องเหล่านี้นะครับ
ไอ เอ็ม ดี จัดอันดับความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยดีขึ้นถึงสองอันดับอยู่อันดับที่ยี่สิบแปดโดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจภายในประเทศดีขึ้นถึงเก้าอันดับและด้านประสิทธิภาพของภาครัฐก็ดีขึ้นถึงสี่อันดับ
วันนี้ทุกประเทศเขามองว่าประเทศไทยมีเสถียรภาพที่สุด ที่ผมอยู่เนี่ย ผมไปทุกประเทศน่ะ ถามว่าผมจะรับรองเขาได้ไหมว่าประเทศไทยจะเป็นอย่างนี้แล้วผมจะรับรองได้ไหมเนี่ย ผมก็อ่ะรับรอง ผมก็ใช้ศักดิ์ศรีของผมเนี่ยรับรองชีวิตผมเนี่ยรับรองกับเขา ว่าผมจะทำให้ดีที่สุด
นอกจากนี้ธนาคารโลกหรือ World Bank ปรับคาดการณ์เศรษฐกิจไทยดีกว่าที่เคยคาดการณ์ไว้เดิมทั้งๆที่ระบุว่าเศรษฐกิจโลกยังไม่ฟื้นตัวโดยเฉพาะจีนญี่ปุ่น อี ยู ตะวันออกกลางเดิมคาดว่าเศรษฐกิจไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จะขยายตัวเพียง สองเปอร์เซ็นต์ ปรับเพิ่มเป็น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มองสถานการณ์ไทยดีขึ้นสวนทาง
ไอ้ผมจะโมโหบ้างอารมณ์รุนแรงไปบ้างก็ผมเพราะผมตั้งใจไงให้อภัยผมบางที ถ้าผมโมโหว่าส่วนตัวก็คงไม่ใช่เรื่องส่วนตัวเลยทั้งหมดที่ผมโมโหมาทั้งหมดเนี่ย เป็นเรื่องการทำงานทั้งสิ้นไม่ใช่เรื่องส่วนตัวของผม นะแต่ผมก็กดดันตัวผมในเรื่องการทำงานที่มันยังไม่เสร็จที่มีปัญหาอยู่เยอะไปหมดนะก็ต้องแก้ให้ได้เพราะว่าเป็นความคาดหวังของประชาชนไงนะส่วนหนึ่งนะมีส่วนหนึ่งไม่คาดหวังกับผมก็ช่างเขาส่วนใหญ่เขาคาดหวังถึงแม้จะไม่ชอบผมนะอยู่ตรงกลางอะไรต่างๆผมก็ทำให้เขาแหละถึงจะอยู่ตรงไม่ชอบรัฐบาลเขาก็ทำให้เขาอีกไอ้คนอยู่ข้างของผมผมก็ต้องทำให้เขาอยู่แล้วก็ทำทุกคนนั่นแหละ
เราต้องเดินไปสู่ประชาธิปไตยนะครับและต้องเป็นประชาธิปไตยจริงๆไม่ใช่แค่แอบอ้างเข้ามาโกงกิน